บางพี่เต๋าก็โดนตลอด
มาอีกสองคน
งั้นทาก้อนนี้นะ
มา ลูกพี่ตาย
ได้ไหม
ได้นะพี่ หมายถึงว่าเขาได้เสียงไปแล้วนะ
ไม่ได้เห็นดูงาน
ถือว่าเราก็เลยโชคดี
เดียมานี่มาเดียตัวเล็กมา
พวกเราหันมาหน่อยดิเวลา ข่าว
โอ้ เขาไม่ติดลูกนะ ใช่ไหม
อีกแล้วเลยอ่ะ
มาเลยมาหน่อย กับพี่แดนบ้าง
เอาไปครับพี่ยอง
นี่เดียมายืนข้าง
โอเคนะ
ไม่ไหมคุณเต่าเข้ามาด้วย
โอเค
อ่ะ
อย่าโปรยางนะ
ไม่โปรย เป็นปรากฏการณ์ค่ะพี่ เริ่มที่พี่หนุ่มก่อน
พี่หนุ่มไม่ต้องค่ะเขาต้อง
เราก็ยังทะเลาะกันเรื่องที่ยืนอยู่เลยค่ะ
สำคัญเลยที่
เป็นประวัติศาสตร์
ใช่อาร์เอสแกรมมี่มาความรู้สึก
โอ้แน่นอนลูกว่าศิลปินเองเนี่ยคนไหนที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์นะคะก็ต้องเป็นความภูมิใจแหละใครไม่ได้ขึ้นก็อาจจะแบบเสียใจนิดนึงใครได้ขึ้นก็คือดีใจมากๆเลยแต่ของนุกเนี่ยคือนุกก็รู้สึกดีใจอีกส่วนหนึ่งคือนุกก็มีสิทธิ์ได้ใกล้ชิดกับศิลปินแกรมมี่ที่นุกชื่นชอบหลายๆคน เยอะพี่ใหม่อย่างเงี้ย
เขียนจดหมายหาใครพี่มอสเหรอ เขียนจดหมายหาพูด
ไม่บอก
เต๋าน้องอ่ะ
ตอนเขียนกูอยู่ด้วย
แอบถามแล้วใครน้องเขียนหาใครอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบศิลปินที่ชื่นชอบอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยแล้ววันนี้ได้มาทำงานร่วมกันเนาะค่ะจากเมื่อก่อนที่แบบว่าอาจจะแค่เดินผ่านกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบว่าได้เจอกันเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
จะมีแบบว่าแลกกันลองแลกกันเต้นอะไรอย่างงี้
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเพิ่มไหม
ยังไงดีคะ
พี่ทา
อันนี้โดนผู้ใหญ่บังคับมาว่ายังห้ามพูดอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะตอนนี้รวมกันแล้วแต่เราก็ยังมีบางเรื่องที่เราห้ามพูดอยู่
แต่เราเต้นได้นะ
จริงๆจริงๆเขาเขียนจดหมายหาเรา
พี่ทายังไงความรู้สึกนิดนึงพี่ทากับการ
คือถ้าถามทาเราก็อยากจะร้องเพลงฝั่ง RS อยู่แล้วเพราะเราก็รู้จักหลายเพลงอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า
เต้นได้ไหมคะ
ได้
ได้
อยู่
จริงๆพี่เต๋าพี่มอสมีหนักใจตรงไหนบ้างไหมครับ
จะถามใครก่อนจะพี่มอสหรือพี่เต๋า
เอา
เดี๋ยวพี่ลงไปเคลียร์ข้างล่างแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไม่ใช่แล้วทำไมไม่ใช่แล้วทำไมเต๋าก่อนอ่ะไปตรงหมอก่อนดิ
อ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขอมาประกบกันนิดนึงไหนๆละ
นักร้องรุ่นพี่
ประกบกันนิดประกบกันนิด
มอสออกปีไหน
จำไม่ได้
พี่เต๋าจำได้
คือจำไม่ได้
พี่เต๋าจำได้ปีออกปีไหน
ของพี่มอสเหรอครับพี่มอสออกก่อนผมปีหนึ่งนะครับออก 2535 นะครับมอสเออเฮอนะครับท่าเต้น Chicken มอส
โอ้โห
ผมจำได้แล้วของผม เฮ้ยนี่ท่าใครอ่ะ
หัวโจก
นะครับตอนนั้นก็เหมือนอย่างที่บอกคือเหมือนจะเป็นคู่แข่งแบบชนกันในการออกเทปแต่ว่าจริงๆแล้วสับหว่างกันทุกปีเลย
ครับ
นะครับแล้วก็2536นะครับผมก็ออกเต๋าหัวโจก นะครับก็ไม่ได้เจอกัน แต่ว่าเวลาสมัยก่อนเวลาจะทำงานแถลงข่าวหรืองานต่างๆรวมถึงถ่ายแบบเนี่ยยืนกันอย่างนี้ไม่ได้ฮะ
ครับผม
จะต้องมีคนมาขั้นกลาง ครับตอนนั้นถ่ายแบบหนังสือ Angel นะครับแล้วก็
มีอ้อมมาขั้น
มีอ้อมมาขั้น
เป็นคีตามาขั้น
คือทุกวันนี้ก็ยังขำกันอยู่ว่าเอ๊ะอ้อมมาขั้นทำไมอ้อมบอก ก็ไม่รู้เขาให้มาก็มาแล้วยืนคู่กันอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องมาขั้น แต่จริงๆเราก็เพิ่งรู้เนาะไอ้มอสมันแอบเกลียดเราอะเนาะ พอมึงอยู่นานๆมึงอินแม่งเริ่มเกลียดเราไอ้สัตว์ เฮ้ย ใจไปแล้วหวะ
แต่พอมาปีนี้ได้มีโอกาสขึ้นเวทีด้วยกันแล้ว
ก็ดีใจครับนอกจากเราจะสร้างประวัติศาสตร์แล้วเราก็ยังได้ตังค์กันด้วยนะ ถือว่า
มึงอะได้แต่กูเมียเก็บหมดกูไม่ค่อยได้ไง
อันนี้คือความในใจ
ไม่ใช่กูจะยืมตังค์มึง
เมื่อกี้ก็โพ่งเลยเมียหลายคนเนี่ยไม่โพ่ง บ้าแล้ว
มึงยังวนกลับมาอีกเหรอ
เออ
แล้วมึงเมีย
ไม่กล้าร้องกล้าร้องกับเขาเปล่า
อะไร
เออกล้าร้องกับเขาเปล่าเออ
อะไร
ไม่รู้
อะไร
อันนี้ต้องโทรขออนุญาตเปล่าต้องอนุญาตเปล่า
เขาให้อุบไว้ก่อน สัตว์
เพื่อนกัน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 
เฮ้ยกูพูดอะไรไปวะ
คือเนี่ยเราทำจนสองคนนี้สั่นแล้วเห็นไหม
งั้นมึงมาเลย
มา อันนี้ไม่กลัวอันนี้ไม่กลัว
ไม่กลัวเมียเพราะอยู่ในอาณา
บีมบอกว่าตอนนั้นบีมบอกว่าพี่มอสเป็นอาจารย์ในเรื่องของร้องเพลงตอนนี้พี่ว่าบีมเป็นอาจารย์พี่แล้ว4 คนแล้วเนี่ย เป็นอาจารย์พี่ทำยังไงเนี่ยบอกพี่หน่อยดิ
ให้หมอช่วยทำ ลองดูลองดูให้หมอมานั่งดูโอ้โหติดเลย
จริงเหรอ ลองดูลองดูลองดูหมอดูได้พี่ก็ดูได้ดิ
เรากลับเรื่องแกรมมี่อาร์เอสดีกว่าผมสำหรับคอนเสิร์ตแกรมมี่อาร์เอสดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมา เป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นมากๆครับผมคุยกับแดนอยู่เนี่ยครับ
บอกเพื่อนรีบๆด้วยรีบๆ
ครับรีบด้วยนะครับแดน
หมออยู่
เดี๋ยวให้หมอดู ได้อยู่สำหรับคอนเสิร์ตแกรมมี่ RS นะครับเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะฮะอ๋อตื่นเต้นมากๆนะครับผมยังคุยกับแดนว่าแบบโหพวกเรานี่โชคดีมากที่แบบว่า ได้มีโอกาสมายืนอยู่กับข้างๆกับศิลปินที่แบบว่าโหเราชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วหลายๆคนซื้อเทปมาจริงๆผมคุยกับแดนแดนซื้อพี่เต๋า
ผมมีเทปพี่เต๋า
ผมซื้อพี่มอสบอกเฮ้ย
เสื้อดาวแดงอ่ะ
จริง
ดาวแดงไม่ใช่
สู้ เสื้อแดงเสื้อแดง
คนละคน
จำผิดค่าย
คือมันก็เลยรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆที่วันนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ครับ
โคตรทางการเลย
ดีไหมล่ะครับผมออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาหมอก่อน
แดน
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เอามา
เดี๋ยวผมขอได้ไหม ขอได้ไหม
พี่โบพี่โบมานี่
ที่เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่มาก
ดีใจนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
พอละพอละ
ครับเพราะก็ไม่คิดว่าแบบถ้าไม่มีเราก็ไม่ได้แปลกใจอะไรแต่ว่าแบบว่า แต่มีก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมจะทำให้ดีที่สุดขอบคุณมากครับ
พี่โจพี่เด็ดอะไรพี่โจ
พี่โจทุกคนคาดหวังพี่มากเลย
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นมีน้ำไหล
หน้าตาเรามีทีเด็ด
เราขายอะไรเราขายอะไร
ทางค่ายมีไม่ให้บอกครับผมมากครับ
พี่โบกับลิเดียรู้สึกยังไงบ้างเราได้ร้องเพลงเกิน7ตัวโน้ตแล้ว
จริงจริงจริง ตอนนี้คือร้องเพลงอะไรก็ได้แล้วสบายใจมากแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ เรายังไม่รู้เราจะได้ร้องเพลงของใครบ้างไม่รู้ว่าจะมีการแลกกันร้องไหมมีการร้องคู่อะไรยังไงแค่ไหนไม่รู้แต่ว่ามันคงจะต้องมีอะไรสักอย่างแถวๆนี้เนาะ ซึ่งตื่นเต้นมากว่าจะได้ร้องเพลงของใครกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็อย่างเพลงของเดย์ก็ตั้งแต่ 18 URS มาอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายเพลงเลยแล้วก็รู้สึกดีมากที่มันมีครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เราจะได้ขึ้นไปร้องเพลงของเราแล้วก็แกรมมี่พร้อมๆกันสมัยก่อนไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นห้ามพลาดค่ะ
ด้วยประการทั้งปวง
จำเพลงยังจำเนื้ออะไรได้อยู่
เดี๋ยวต้องไปทบทวนนิดนึงเพราะว่าลูกสาวแล้วเซลล์สมองมันไป
ไปกับลูก
ไปกับลูก
อยากให้ฝากสรุปนิดนึง
เห็นว่ามี3 เดือน
คอนเสิร์ต
พี่มอสมาสรุปแบบไหม
ครับผมก็เป็นในปีนี้เราจะมี3คอนเสิร์ตนะครับก็ทางค่ายยังไม่ให้บอกครับ ว่าใครจะลงอะไรยังไงบ้างนะครับก็ยังไงติดตามนะครับแต่ว่าบอกไว้นิดนึงนะครับมันเคยได้ยินไหมแบบว่า40 ล้านก๋วยเตี๋ยวต้องกินก่อนตายอันนี้คือเป็นคอนเสิร์ตที่ต้องดูก่อนตายครับ อย่าลืมนะครับห้ามพลาด แล้วก็อย่าลืมนอนเยอะๆนะครับ เราเนี่ยแหละ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตเลยค่ะ